ตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ใน ถ้ำเสาหินเรียบร้อยแล้วนะ และนี่ก็ค่อนข้างจะมืดเลย ต้องใช้ไฟ หัวกบทุกคนนะครับ
ไปเลย
น้ำเย็นมาก ตรงนี้น้ำแรงมันเป็นร่องน้ำ ตรงนี้เราก็ต้อง ว่ายน้ำ เลาะโขดหินไป อีกจุดหนึ่งนะครับ
ซ้ายนะครับซ้ายซ้ายซ้าย หาหินเลยครับ